สวัสดีครับเพื่อนๆครับหลังจากที่ผมลงคลิปการเปิดพอร์ตกสิกรไทยไปก็มีนักลงทุนหลายท่านนะครับที่เป็นมือใหม่เข้ามาดูแล้วก็คอมเมนต์ไว้เยอะมากขอบพระคุณด้วยนะครับรวมถึงคลิปเก่าการเปิดพอร์ต SCB แล้วก็ทางของบัวหลวงเองด้วยก็ขอบคุณด้วยเช่นกันแต่วันนี้นะครับเพื่อนๆที่เคยดูคลิปเก่าการเปิดพอร์ต SCB หรือธนาคารไทยพาณิชย์บอกว่าไม่สามารถใช้งานบน SCB EasyNet หรือการเปิดพอร์ตของไทยพาณิชย์บนเว็บไซต์ได้แล้ว จึงเป็นที่มาของคลิปนี้ครับก็คือการเปิดพอร์ตบนแอปพลิเคชันมือถือที่เรียกว่า SCBEASY ซึ่งแน่นอนครับมีความง่ายกว่า เก่ามากและข้อแม้หรือเงื่อนไขบางอย่างก็ถูกตัดออกไปแล้วยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการที่จะต้องมีเงิน 30,000 บาทอยู่ในพอร์ตและข้อดีข้อหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยก็คือค่าธรรมเนียมขั้นต่ำ50 บาทไม่มีนั่นหมายความว่าถ้าหากเพื่อนๆต้องการซื้อหรือขายหุ้นถ้าหากมีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำ50 บาทนะท่านจะต้องเสียอย่างน้อยนะสมมุติถ้าซื้อหุ้นด้วยเงิน100 บาทจะต้องถูกบวกเข้าไปอีก50 บาทเป็น150 บาทภายในวันนั้นนะครับที่มีการซื้อขายรวมกันแล้วเนี่ยถ้าค่าธรรมเนียมไม่เกิน50 บาทจะต้องเสียอย่างน้อย50 บาทแล้วล่ะ แต่ถ้าหากท่านเปิดโบรกเกอร์ที่ไม่มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำถ้าหากท่านเป็นมือใหม่ต้องการแค่ทดสอบอะไรบางอย่างอย่างเช่นคลิปเก่าที่ผมเคยทำไปซื้อแค่1หุ้นผมเคยทำไปแล้วนะ ท่านก็จะเสียค่าธรรมเนียมแค่ 0.158 หรือ 59% โดยประมาณเท่านั้นเอง ก็คือซื้อหุ้นด้วยเงินทุน100 บาท เสียค่าธรรมเนียมไม่เกิน1 บาทเท่านั้น ซึ่งแบบนี้ง่ายกว่ามากสำหรับในการเริ่มต้นและในการทดสอบระบบการลงทุนต่างๆที่ท่านต้องการเอาละ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอ๊ะแต่ก่อนไปขอสัก1 Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ เริ่มต้นนะครับเปิดโปรแกรม SCB Easy ขึ้นมาใช้ได้ทั้งเวอร์ชันของ Android แล้วก็ iOS เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนี้ก็ต้องไปติดต่อธนาคารแล้วก็ขอเปิดใช้บริการก่อนมันจะแค่ยากตรงนี้แหละแต่ว่าง่ายที่สุดก็คือพอมีแอปแล้วทุกอย่างจะเป็นเรื่องที่สะดวกสบายมากครับหลังจากนั้นเข้าไปที่เมนูของเรื่องการลงทุนนะครับในเมนูนี้จะมี3เมนูหลักๆนะครับ ก็ให้ท่านเลือกไปที่หลักทรัพย์และการลงทุนอื่นๆหลังจากนั้นจะมีข้อมูลมากมายอ่านไปครับแล้วก็กดเปิดบัญชี หลังจากที่ท่านกดเปิดบัญชีแล้วก็จะมีการโหลดข้อมูลนะครับแล้วก็จะแสดงคำอธิบายต่างๆแล้วท่านก็เหลืออย่างเดียวครับก็คือกดขอ อนุญาต หลังจากอนุญาตแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีข้อมูลอื่นซึ่งไม่มีไม่เป็นไรนะกดถัดไปได้เลยครับ ก็จะมีการขึ้นว่าเงื่อนไขต่างๆต้องมีสัญชาติไทยอายุ 20 ปีขึ้นไปมีบัญชีออมทรัพย์นะครับแล้วก็มีอีเมลนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ชัดเจนไม่เคยเปิดบัญชีกับธนาคารไทยพาณิชย์มาก่อนไม่เป็นบุคคลผู้ต้องสงสัยต่างๆหลังจากนี้นะครับเพื่อนๆให้ใส่ข้อมูลเลขหลังบัตรนะครับก็จะขึ้นต้นด้วยตัว J ถึงตรงนี้แล้วก็ฝากให้เพื่อนๆลองทำไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ หลังจากใส่ข้อมูลเสร็จแล้วก็คลิกคำว่าถัดไป จะปรากฏหน้าแสดงข้อมูลส่วนตัวของท่านนะครับเช็คข้อมูลให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับเลือกเบอร์มือถือ ที่ท่านต้องการส่ง OTP หลังจากเลือกแล้วกดถัดไปได้เลยครับ ก็แสดงข้อมูลโดยละเอียดอีกทีนะครับว่าที่อยู่นั้นตรงหรือไม่ตรงอย่างไรนะครับจะมีการแก้ไขไหมหรืออย่างไรนะครับอย่างเช่นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านก็ให้เป็นที่อยู่เดียวกันกับที่ให้ไว้กับธนาคารจบง่ายเลยครับที่ทำงานที่อยู่ปัจจุบันติ๊กติ๊กติ๊กอย่างเดียวเพราะว่าธนาคารมีข้อมูลเราอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวข้อมูลเอกสารต่างๆก็ให้ส่งมาที่ทะเบียนบ้านเราแค่นั้นจบ กดถัดไปต่อได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เลือกสถานภาพของท่านนะครับโสดสมรสเลือกสักอย่างหนึ่งแล้วกันตามสถานะของท่านเองนะครับหลังจากเลือกแล้วนะครับกดถัดไปก็จะมีการให้ใส่เรื่องของอาชีพต่างๆก็เลือกอาชีพที่ท่านทำงานอยู่นั่นแหละนะครับเพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลอีกทีว่าท่านเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนตรงนี้แค่ต้องการเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะผมคิดว่าน่าจะแค่เท่านั้นแล้วก็เป็นข้อมูลให้กับ ทางบริษัทเท่านั้นเองนะครับว่าปัจจุบันท่านทำอะไรอยู่ หลังจากใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับก็คลิกที่ถัดไปได้เลย เรามาถึง step ที่2แล้วนะครับเขาก็ให้ระบุว่าแหล่งที่มาได้มาจากไหนก็ต้องการแค่ป้องกันการฟอกเงินอะไรประมาณแค่นั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของแหล่งที่มาของเงินการลงทุนเอามาจากไหนลงทุนในแบบใดสั้นกลางยาวเสร็จแล้วก็คลิกถัดไป มาถึงตรงนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการเลือกว่าท่านเนี่ย ต้องการที่จะมีวงเงินเท่าไหร่นะครับเขาจะเซตไว้ให้ประมาณสัก 400,000 ก็แนะนำว่าใส่ 400,000 ไว้เลยนะครับเดี๋ยวด้านล่างเนี่ยจะเป็นเรื่องของการหักหรือไม่หักภาษีก็เขาตั้งค่าไว้แล้วให้หักภาษีหน้าที่จ่ายซึ่งปกติจะมีการหักภาษีหน้าที่จ่าย 10% นะครับของจำนวนรายได้เงินปันผลที่ท่านได้รับสมมุติถ้าท่านได้ 10,000 ก็จะเหลือประมาณ 9,000 ถูกหักไปก่อน 1,000 บาทฉะนั้นเลือกหักไว้ก่อนครับถ้าไม่หักเนี่ยเดี๋ยวท่านต้องไปยื่นภาษีในปลายปีในรอบภาษีปีนั้นๆอีกวุ่นวายครับ เลือกหักไปเลยจบทีเดียวนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะไปยื่นคืนหรือไปเครดิตเงินปันผลย้อนหลังก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าเลือกหักไปก่อน ดีกว่า หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการนะครับระบุว่าท่านเป็นผู้นักลงทุนแบบไหนให้เลือกตามความเป็นจริงนะครับแล้วก็เซตค่าตามความเป็นจริงว่ามีความรู้เรื่องการลงทุนเท่าไหร่มีประสบการณ์ลงทุนแบบไหนซึ่งถ้าหากตั้งไว้สูงเนี่ยมันก็จะเซตค่าไว้อัตโนมัติอยู่แล้วอันนี้ก็ตั้งตามประสบการณ์ของท่านเลยนะครับผมว่าท่านเลือกเนี่ยก็น่าจะออกกลางๆเนี่ยก็สามารถเปิดพอร์ตได้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหลังจากนั้นก็จะเป็นการสรุปแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นการแสดงข้อมูลว่าท่านเหมาะแบบไหนแล้วก็ลงทุนอะไรได้บ้าง พอถึงตรงนี้นะครับจะเป็นการเลือกบัญชีสำหรับการหักบัญชีอัตโนมัติและเงินปันผลถ้ามีหมายความว่าถ้าท่านขอการหักบัญชีหมายความว่าโอนเงินเข้าพอร์ตเลยเนี่ยจะหักจากบัญชีไหนซึ่งโดยปกติแล้วนะครับวิธีที่ผมเลือกใช้มักจะไม่ค่อยทำวิธีนี้แต่จะเป็นการสั่งจ่ายเข้าไปเอง สั่งจ่ายหมายความว่าโอนเงินเข้าพอร์ตง่ายกว่าครับซึ่งหักจากบัญชีเลยมันอาจจะมีความยุ่งยากซับซ้อนในบางเรื่องนะครับก็ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่เลือกไว้ก่อนก็ดีในประเด็นหนึ่งก็คือถ้าหากท่านได้รับเงินปันผล จากหุ้นตัวใดตัวหนึ่งที่ท่านซื้อไว้โดยปกติแล้ว เขาจะส่งเป็นเช็คนะครับส่งเป็นเช็คให้กับท่านถ้าได้เงินปันผล1บาทก็จะเป็นเช็คเขียนมาเลยครับว่านี่เงินปันผล1บาทที่ท่านได้รับ เวลาเอาไปขึ้นเงินกับธนาคารเนี่ยท่านจะแบบรู้สึก <laughs> เห็นใจพนักงานนิดนึงคือบาทหนึ่งไปขึ้นมันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะครับเลือกรับเข้าบัญชีเลยนะครับว่าจะโอนเงินปันผลเข้าบัญชีไหนง่ายมากเขาจะโอนมาให้วันที่จ่ายปันผลตรงเป๊ะ แล้วก็โอนเข้าวันแบบตีหนึ่งตีสองอะไรช่วงเช้าของวันนั้นเลยนะครับซึ่งผมชอบมากนี่พอเงินเข้าปุ๊บซื้อหุ้นต่อปั๊บ happy หลังจากดูข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตรวจสอบอีกครั้งกันว่าข้อมูลนั้นถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับหลังจากที่ถูกต้องแล้วกดยืนยัน นะครับเขาก็จะมีเรื่องของบันทึกข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆอ่านซะให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็กดยอมรับข้อตกลง เอาละสุดท้ายแล้วนะยอมรับแล้วนี้ก็จะเป็นการเรื่องของยืนยันนะครับว่าจะให้ส่ง OTP ในช่องทางไหนหลังจากได้ OTP แล้วนะครับก็เอามาใส่ ใน ตัวข้อมูลนะครับเพื่อที่จะระบุว่าอันเนี้ยเรากำลังจะถือว่าเป็นการสิ้นสุดการสมัครแล้วนะ เรียบร้อยครับสมัครเรียบร้อยแล้วท่านน่าจะได้รับอีเมลกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าอีเมลที่ท่านได้รับเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไร จากที่ท่านเห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับท่านจะเห็นว่าเขาได้มีการส่งอีเมลให้ก็ส่งมาภายในวันนั้นแหละครับ หรือถ้าหากท่านไม่เจอลองไปค้นในถังขยะหรือพวก spam mail ดูก่อนนะครับว่าอยู่ในนั้นหรือเปล่าก็จะมีการแจ้งข้อมูลโดยเบื้องต้นนะครับว่าท่านเนี่ยสมัครแล้วแล้วก็ได้เลขที่บัญชีแล้วด้วยนะเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นตัวธนาคารบอกว่าเดี๋ยวจะมีการส่งรายละเอียดอีกทีหลังจากมีการอนุมัติเรียบร้อยแล้วซึ่งในข้อมูลที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นการทำในช่วงวันศุกร์วันเสาร์ซึ่งมันจะติดช่วงวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวไปลองดูพวกวันจันทร์อังคารอีกทีว่าจะได้รับอีเมลแจ้งมาว่าอย่างไรได้บ้างครับใช้เวลาแค่ประมาณวันหรือ2วันเนี่ยแหละครับท่านก็จะได้รับอีเมลตอบกลับนะครับว่าสมัครเรียบร้อยแล้วยินดีต้อนรับสู่โลกของการลงทุนชื่อบัญชีนะครับระบุไว้เรียบร้อยได้อนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับเลขที่บัญชีอะไรวงเงินที่ได้อนุมัติเท่าไหร่ username ใช้สำหรับล็อกอินคืออะไร username สำคัญนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องจำจะให้ลิงก์มานะครับว่าคลิกเพื่อสร้างรหัสผ่าน ท่านก็คลิกเลยนะครับอย่าช้าล่ะเพราะว่าลิงก์นี้มีวันหมดอายุนะครับ ในขั้นตอนของการใส่รหัสผ่านก็ไม่ยุ่งยากอะไรแต่ให้จำไว้นะครับว่ารหัสผ่านนั้น จะต้องมีตัวอักษร6ถึง10ตัวอักษรและใน6ถึง10ตัวอักษรจะต้องประกอบไปด้วย ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็พิมพ์เล็กภาษาอังกฤษรวมถึงหมายเลขด้วยประกอบกัน รวมๆกันแล้ว6ถึง10ตัวอักษรบางคนไม่ผ่านก็เพราะว่าใส่ผิดนั่นเองนะครับไม่เอาตัวพิมพ์เล็กไม่เอาตัวพิมพ์ใหญ่แล้วไม่เอาตัวเลขมารวมกัน ฉะนั้นต้องมีทั้ง3แบบอยู่ในรหัสผ่าน แล้วจำให้ดีด้วยนะครับอย่าลืมล่ะ หลังจากที่ท่านทำการใส่รหัสผ่านเปลี่ยนรหัสผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาเข้าระบบสตรีมมิ่งเพื่อทำการ กำหนดรหัส PIN PIN คือรหัสผ่านสุดท้ายก่อนที่ท่านจะตัดสินใจการซื้อหรือขายหุ้นนะครับจะต้องมีโปรแกรมสตรีมมิ่งก่อน Settrade Streaming search ใน Play Store ใน iOS ก็ลองไปดูที่ App Store ได้นะครับ search คำว่า Streaming เจอแน่นอนนะครับหลังจากโหลดมาเรียบร้อยแล้ว ก็เลือกโบรกเกอร์เป็น SCBS นะครับแล้วอย่าลืม username ใส่ให้ถูกต้องตามที่เขาแจ้งมาในอีเมลด้วยหลังจากนั้นใส่รหัสผ่านตามที่ตั้งไว้นะครับ ถ้าลืมก็อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะตัวใครตัวมันนะ หลังจากล็อกอินได้แล้วนะครับเขาจะให้เราทำการกำหนด PIN ก็อย่างที่บอกไปนะครับจะเป็นตัวเลขทั้งหมด6หลักเพื่อใช้ในการยืนยันอีกครั้งหนึ่งก่อนเข้าสู่ระบบ ก็ลองสมมุติกันดูครับว่าท่านจะใช้ตัวไหนแล้วเลือกแล้ว จำไว้ดีล่ะอย่าลืมเชียวล่ะ หลังจากเรียบร้อยนะครับก็จะมีการให้อ่านคำ อธิบายต่างๆนะครับเงื่อนไขต่างๆก็กดยืนยันผ่านไปได้เลย ต่อจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของการให้กำหนดว่าท่านจะใช้ finger scan ไหมใช้สแกนด้วยใบหน้าไหมต่างๆก็ถ้าเกิดต้องการก็กด ต่อไปนะครับยืนยันแล้วก็ใส่รหัสผ่านไป เรียบร้อยครับในที่สุดเราก็เข้าสู่ระบบการลงทุนของ SCBS เรียบร้อยแล้วครับง่ายไหมฮะง่ายมาก <laughs> ไม่ยากเลย เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปลองโอนเงินเข้าพอร์ตเพื่อซื้อขาย หุ้นสัก1หรือ2ตัวดูว่าทำอย่างไร นะไปลองดูกันครับ ตอนที่ผมจะโอนเงินเนี่ยผมมีบัญชีของผมเองแล้วก็ของน้องนะครับแต่นี่ผมจะลองโอนเข้าบัญชีอีกบัญชีหนึ่งวิธีการก็ง่ายๆนะครับเลือกไปที่จ่ายบิลก่อน หลังจากนั้นนะครับเลือกจ่ายบิลเสร็จแล้วก็ลองค้นหาชื่อนะครับค้นหาชื่อผู้ให้บริการทำแบบนี้นะครับ ค้นหาชื่อนะครับเลือกไปที่ SCBS หลังจากนั้นนะครับเลือกไปที่บล.ไทยพาณิชย์เพื่อฝากหลักประกัน นะครับ รหัสลูกค้า IF1 นะครับเพื่ออ้างอิงก็คือรหัส หรือ username ที่ท่านได้รับมานั่นแหละหมายเลขอ้างอิง2นะครับก็จะเป็นในส่วนหมายเลขบัตรประชาชน จำนวนเงินครับผมลองใส่100บาทนะแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลก็เรียบร้อยครับกดยืนยันได้เลย กลับมาที่พอร์ตของท่านนะครับจะเห็นว่า Line Available เนี่ยขึ้น100บาทเรียบร้อยแล้วทีนี้แหละครับท่านก็มีอำนาจในการซื้อหุ้น100บาทซึ่งเร็วมากเห็นไหมครับโอนเงินปุ๊บเงินเข้าปั๊บแล้วก็สามารถซื้อขายได้ทันที100บาท ทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาซื้อหุ้นผมก็เล็งหุ้นตัวนี้ไว้นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาลองซื้อเล่นๆดูนะสัก100หุ้นที่ราคา1.71 บาท ซึ่งเป็นการซื้อฝั่ง offer นะครับสามารถกดซื้อได้เลย มันมีหุ้นรวมทั้งหมด 18,600 หุ้นให้เราได้ซื้ออยู่แล้วพอนะครับใส่พินใส่ราคาหุ้นเสร็จเรียบร้อยกดซื้อ ซึ่งวิธีการซื้อหุ้นเนี่ยผมมีแนะนำไว้แล้วในคลิปการสอนวิธีการใช้สตรีมมิ่งนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นการทดลองซื้อให้ดู เห็นว่าเงิน200บาทที่ใส่ลงไปเนี่ยก็สามารถซื้อหุ้นได้นะครับ พอกดซื้อปุ๊บ match ทันที ก็จะเห็นว่าเราซื้อที่1171นะครับแล้วก็มีเรื่องของค่าธรรมเนียมบวกไปนิดหน่อยก็จะเป็น 1.171 บาท 29 สตางค์อันนี้ถือว่าเป็นค่าธรรมเนียมถ้าเป็นโบรกอื่นจะโดน50บาทจะกลายเป็น221บาทเลยนะครับเพื่อนๆครับแต่อันนี้ไม่มีขั้นต่ำครับก็เลยคิดค่าธรรมเนียมแค่29สตางค์เท่านั้นหรือ 0.17% เหมือนที่ผมบอกคือ 0.18% อะไรประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับไม่ได้ถือว่าเยอะมากมายอะไร เดี๋ยวมาลองซื้อแบบตัว odd lot บ้างนะครับ อย่างที่ผมแนะนำว่าใครที่มีเงินน้อยก็สามารถที่ซื้อได้ เดี๋ยวผมลองไปดูหุ้นตัวใหญ่อย่างเมกานะครับ ซึ่งราคาหุ้นจะอยู่ที่ประมาณสัก 37 บาท 50 สตางค์ ตอนนี้มีทั้งหมด 49 หุ้นนะครับ ถ้าท่านซื้อ 1 หุ้นเนี่ยจะจ่ายเงิน 37 บาท 25 สตางค์ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นการซื้อในปริมาณเงินที่น้อยแล้วก็มีจำกัดนะครับ ใครที่มีเงินน้อยก็ใช้วิธีการนี้ก็ได้ ตอนนี้ราคา 37 บาท 25 สตางค์ กดซื้อได้เลยครับ แต่ว่าเวลาซื้อต้องกลับไปที่เมนู Buy and Sell หน้าแรกก่อน กดซื้อ เมกานะครับ แล้วก็ใส่ที่จำนวนหุ้น 1 หุ้นครับ ตอนนี้เงินอยู่ในพอร์ตนะครับ 38 บาท กด Confirm เรียบร้อยครับ ใช้เงินจนหยดสุดท้ายเลยเหลือ 1 บาท 41 สตางค์เห็นปะก็ได้หุ้นมาเรียบร้อย 2 ตัวนะครับเมกากับ UEC ติดลบทั้งคู่ครับ แล้วก็การติดลบของหุ้นทั้งคู่จะเห็นว่ามีค่าคอมมิชชั่นอยู่แค่ ไม่กี่บาทเท่านั้นเอง นะครับ ฉะนั้น โบรกที่มีค่าธรรมเนียมน้อยๆนะครับ ถือว่าเป็นการได้เปรียบอย่างมากสำหรับคนที่อยากเริ่มต้นนะครับ หรือคนที่กำลังเป็นมือใหม่ในเรื่องของการลงทุนนั่นแหละ หลังจากที่ซื้อหุ้นไป ตอนช่วง เช้าสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ราคาหุ้นก็มีการปรับขึ้นมา 1.79 นะครับ เรียกว่าปรับแบบปัจจุบันทันด่วนเลย ผมก็เลยคิดว่า ทำคลิปตรงนี้เพิ่มใหม่นิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับว่าเราจะขายหรือไม่อย่างไรดีนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยเราซื้อมาที่ 1.71 นะครับ แล้วก็ขึ้นมาที่ 1.79 ตอนนี้ถ้าหากเราขายที่ 1.79 หรือ 1.8 แล้วครับ ถ้าเราขายที่ 1.8 เนี่ยก็จะมีกำไรอย่างน้อยนะ ประมาณสัก 0.1 บาทต่อหุ้นโดยประมาณ นะครับ ฉะนั้นก็สามารถที่จะทำการขายได้นะครับ หรือจะถือต่อก็ได้เช่นกัน อันนี้แล้วแต่ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีมุมมองในเรื่องของการลงทุนแบบไหน ถ้ามาเช็คในพอร์ตจะสังเกตว่าบวกอยู่ 5.67% แล้วนะครับ หรือบวกขึ้นมาอยู่ 9 บาท ฉะนั้น100ได้ 9 บาท 1,000 ก็ได้ 90 บาท 10,000 ก็ได้ประมาณสัก 900 ประมาณนี้ได้ไหม <laughs> ฉะนั้น สำหรับนักลงทุนที่มีความต้องการในการลงทุนเนี่ย ยิ่งจำนวนเงินเยอะๆนะครับ ก็จะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีด้วยเช่นกัน ในตัวอย่างนี้ขึ้นมา 1.83 แล้วนะครับ ระหว่างที่ทำคลิป ฉะนั้นผมก็ลองตั้งขายเลยนะครับที่ 1.84 นะครับ หรือ 1.83 อันนี้ก็ตั้งขายได้ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ว่าตลาดเนี่ยจะให้ราคาไหนบวกขึ้นมา 9.58% ละ ตกลงขายที่ 1.84 กดเปี้ยง จะสังเกตว่า 1.84 เนี่ยนะครับเป็นราคาที่เราต้องการเสนอขายยังไม่ถึงครับเพราะว่าตอนนี้ราคาตลาดอยู่ที่ 1.83 ถ้าถึง 1.84 เมื่อไหร่ก็สามารถขายได้เลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเราเป็นแม่ค้าเนาะเราตั้งแผงขายไว้อยู่เนี่ยถ้าหากมีใครก็แล้วแต่นะครับสนใจอยากจะได้เขาก็จะบอกขอซื้อ 1.84 ถ้าเกิดเขาขอซื้อปุ๊บเราขายได้จบ แต่ถ้าเกิดเราวางขายไว้เฉยๆเนี่ยไม่มีคนซื้อถามว่าเราจะขายออกไหมก็อาจจะขายไม่ออกก็ได้ถ้าไม่มีคนซื้อถูกไหม ฉะนั้นถ้าหากจะขายเลยก็ขายทางฝั่งที่เรียกว่าบิด ที่ราคา 1.82 ซึ่งหากเราขายเลยเนี่ยก็จะสามารถขายทำกำไรได้เลยเนื่องจากว่าเป็นการโยนขายเทขาย ทิ้งขายทิ้งอะไรประมาณนี้มันก็จะมีคำเรียก คำพูดประมาณนี้อยู่นะครับท่านก็สามารถที่จะเลือกทำแบบนั้นได้เช่นกันก็ถือว่าเป็นการฝึกเป็นการลองนะครับพูดราคาประมาณบาทกว่าๆเนี่ยสามารถที่จะเลือกทดสอบเลือกลองได้นะครับแต่ว่า UEC เนี่ยหลังจากที่ประกาศงบมาก็เป็นบริษัทที่ดี1บริษัทนะครับที่มีผลการดำเนินงานที่ดีด้วยแล้วก็ดูเหมือนแนวโน้มจะยังดีอย่างต่อเนื่องฉะนั้นในการเลือกซื้อเนี่ยก็คงไม่ได้ผิดอะไรตรงนี้ผมทำให้ดูนะครับว่าสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนราคาได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะกดราคาใหม่ พอกดราคาใหม่เนี่ยนะครับจากราคาที่เราตั้งไว้ 1.84 เราก็เปลี่ยนใหม่ครับมาขาย 1.83 แทน <laughs> ซึ่งกลัวขายไม่ออกว่างั้นเถอะแต่ตอนนี้ เรียบร้อยครับขายเรียบร้อยแล้วเพราะว่าราคาที่เขาขายกันอยู่ที่ 1.83 นะครับถือว่าเป็นราคาบิดหรือราคาที่เขารับอยู่เนี่ยขายออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับก็เท่ากับว่าเราได้กำไรมาทั้งหมด11บาท41สตางค์ครับอันนี้ผมเสริมเพิ่มเติมให้นิดหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ซื้อขายหุ้นท่านจะเห็นว่ามันก็จะมีอีกคำพูดหนึ่งที่เขาเรียกว่าขายหมู ซึ่งจากที่เราทำคลิปไปว่าขาย 1.83 ตอนนี้ขึ้นมา 1.97 เรียบร้อยแล้วครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาของการขายหมูไปเรียบร้อยก็ยังดีนะดีกว่าติดดอยนะครับกำไรที่11บาท41สตางค์แหม่นะครับถ้าขายที่ 1.96 1.97 นี้ก็คงได้มาอีกหลาย10บาทเหมือนกันนะครับก็ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่ติดตามคลิปนี้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะชอบและถ้าหากอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหลายๆคนที่สมัครแล้วไม่สามารถที่จะซื้อขายหรือติดขัดตรงไหนนะครับก็ยินดีตอบทุกข้อคำถามนะครับผมคอย ดูแลให้อยู่ในช่องของคอมเมนต์ก็ฝาก Subscribe ติดตามกันต่อเนื่องด้วยนะครับเพื่อนๆครับสำหรับใครที่สนใจอยากเป็นสมาชิกผมก็มีค่าสมาชิก50 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับ YouTube นี่แหละลองมาสมัครเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับมีคลิปพิเศษมากมายที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณเพื่อนๆมากครับ